ในช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้ชาวราศีสิงห์เองมี หลายเรื่องให้ ต้องตัดสินใจต้องคิดอย่างถี่ถ้วนรอบคอบแล้วก็หลายๆมิตินะคะก่อนที่จะทำการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเท่าที่ดูจากการปรากฏตรงนี้มองว่าที่ผ่านมาหลายคนเกิดความลังเลในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการจะทำต่อไปในอนาคตข้างหน้าหรือเส้นทางใหม่ๆในชีวิตที่รู้สึกว่าแบบเอายังไงต่อดีเอา ตรงนี้เป็นมาแบบนี้ถ้าไปทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เรายังรู้สึกว่าเรามั่นใจที่จะทำในสิ่งนั้นอยู่ไหมนะคะรวมไปถึงเรื่องของหลายต่อหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกกับตัวเองได้ว่าคุณมีตัวเองเป็นที่พึ่งนะหมายความว่าถ้าคิดถ้าหวังจะไปฝากความหวังอะไรกับใครดูเหมือนที่ผ่านมา ชีวิตไม่ได้เจออะไรแบบนั้นนะคะดูเหมือนจะ มีความพยายามของตัวเองมีความมุ่งมั่นของตัวเองเป็นตัวที่ช่วย ให้ หลายๆเหตุการณ์ในชีวิตมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สถานการณ์ในห้วงเวลาเดือน2เดือนนี้เองนะมองว่าถ้าก่อนหน้านี้มันมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเงินหรือเรื่องของความสัมพันธ์อะไรก็ตามทีนะมันจะค่อยๆมี เขาเรียกว่าสถานการณ์นะมันจะค่อยๆ เปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดนะคะไปอยู่ในจุดที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเบาใจขึ้น ในบางเรื่องไม่ใช่ทุกอย่างทีเดียวนะต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าในการปรับของมันตรงนี้ไม่ใช่ทุกอย่างจะทีเดียวแล้วมันดีขึ้นหมดเลยไม่ใช่นะแต่เหมือนกับว่าสมมุตินะพอมันเริ่มดีขึ้นในเรื่องของการงานอย่างเงี้ยอ่ะมันไอ้ส่วนอื่นที่ยังมีปัญหาอยู่เช่นความสัมพันธ์หรืออะไรตรงนี้นะคะที่มันยังอึดอัดใจอยู่อ่ะมันก็จะยังเป็นอะไรที่อาจจะยังคงอยู่แหละแล้วเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆ ขยับตัวเองนะคะ ไปอีก step หนึ่งค่อยๆดีขึ้นกว่านี้นะคะ มองว่าในช่วงของระยะนี้เองอะค่ะชาวราศีสิงห์เองนะมี การคิดการตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยคุณจะอาศัย เซนส์นะคะหรือความคิดที่ตัวเองคิดว่ามันน่าจะอย่างนั้นมันน่าจะอย่างเงี้ยในการตัดสินใจนะในช่วงระยะเวลานี้นะแล้วตัดสินใจอะไรไวมากนะถ้าดูนะจะค่อนข้างแบบนิดนึงก็เปลี่ยนละตัดสินใจได้ละเคาะแล้วนะคะทีนี้เนี่ย ถ้า ก่อนหน้านี้เองนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยทำในเรื่องของธุรกิจการงานอะไรก็ตามที แล้วมันยังมีเขาเรียกว่ามันยังไม่มีความลงตัวหรือยังไม่ นิ่งยังไม่คงที่นะคะ บี้มองว่าในช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้ค่ะมันจะมีเกณฑ์อะไรบางอย่างให้คุณได้ตัดสินใจอีกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำงานเองคุณเผชิญกับสถานการณ์ที่ บางทีบางครั้งสภาพแวดล้อมไม่ค่อยเป็นมิตรกับชีวิตเราอะนะคะคือมีทั้งคนคอยจ้องนะว่าเราทำงานอะไรยังไงนะคะ คนจ้องจับผิดก็อย่างหนึ่งคนจ้องนินทาก็อย่างหนึ่งคนเอาไปซุบซิบก็อย่างหนึ่งนะคะ แล้วบางทีก็เขาเรียกอะไรคุณจะเจอลักษณะแบบ คนรอบๆตัวโบราณเขาเรียกคำว่าอะไรนะหมาเห่าใบตองแห้งเหรอคือปากเปราะหน่อยอ่ะก็จะแบบ มีอะไรก็จะพ่นมาเรื่อยอ่ะ <laughs> ทั้งที่คุณก็แบบคุณก็ไม่ได้อยากไปข้องแวะข้องเกี่ยวกับเขาอะนะแต่คุณจะเจอสถานการณ์ฟีลประมาณนี้ยิ่งถ้าคุณทำงานในองค์กรที่มันใหญ่มากแล้วมันแบบมีคนเยอะอะมันก็จะเจอแบบ อะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะคือ แนวแบบทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณจะทำอะไรก็จะต้องเป็นที่สังเกตก็จะต้องเป็นที่เป็นประเด็นหยิบเอามาพูดเอามาอะไรอย่างเงี้ยวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยนะคะตรงนี้นะทีนี้เนี่ยบี้มองว่า ในระยะครึ่งปีหลังตรงนี้มันจะมีเกณฑ์การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันอาจจะเปลี่ยน สถานการณ์ในชีวิตคุณในบางด้านไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยก็ได้นะคะคุณกำลังจะได้เข้าไปพัวพันหรือทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน หรือ อาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆอ่ะการไป learning ไปเรียนรู้ skill ทักษะอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเอามาปรับใช้ในเรื่องราวของหน้าที่การงานในอนาคตนะคะนะมันมีตรงนี้เกิดขึ้นนะคะบางคนเองเนี่ย ลังเลอยู่คือพอใจกับสภาพที่มันเป็นอยู่นะคะหรือบางคนอาจจะไม่ได้พอใจหรอกแต่รู้สึกว่าการเป็นอยู่แบบนี้ มันไม่ได้แย่มากกว่านี้ มันก็อยู่ได้นะคะไม่รู้จะขวนขวายดิ้นรนไปในจุดที่ตัวเองไม่เคยทำไม่เคยลองทำไมอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้หรือบางคนอยากลองนะคะแต่ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดทุ่มไปแล้วอ่ะคือเหมือนสมมตินะบางคนลงทุนเรียนอะไรสักอย่างมันต้องชักเงินออกอ่ะนะมันต้องเอาเงินมาจ่ายค่าคอร์สค่าอะไรแบบนี้เพื่อให้ได้ทักษะวิชาความรู้ขึ้นมาเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกว่าลงทุนไปมันจะได้คุ้มเสียไหมถ้าเรียนไปแล้วมันจะได้ใช้ไหมเอามาแล้วมันจะได้เอามาทำจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะมันจะมี feel อย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยนะคะในช่วง 2-3 เดือนตรงนี้นะมันจะเห็นอยู่นะคะทีนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งนะบี้มองว่า เกณฑ์หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้มันค่อนข้างเด่นนะชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภนะคะไพ่ของคุณเนี่ย มันเป็นไพ่ที่สัมพันธ์กับบุญธรรมกรรมแต่งยังไงก็ไม่รู้นะที่มันปรากฏเนี่ยคือถ้าเกิดแบบ คุณก่อนหน้านี้บางคนนะคือเฉียดอะ เฉียดแบบไม่ใช่ว่าเฉียดแบบ2ตัวหรืออะไรแบบนี้นะบางคนคือเหมือนแค่แบบมันไม่ตรงรอบกันอะบางคนบอกว่า หลุดมาอย่างเงี้ย 2-3 รอบแล้วนะคะเกณฑ์จะเหมือนกับจะมีโชคก็แวบไปแวบมานะคะหรือบางคนบอกว่า หรือบางคนไม่ใช่สายเสี่ยงดวงนะคะ ขึ้นตลอด ไม่ได้เสี่ยงกับเขาอะไรเงี้ยก็มีนะคะตรงนี้นะของชาวราศีสิงห์นะทีนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งนะคะที่สังเกตเห็นได้เลยนะคุณมีความรู้สึกกดดันกับตัวเองลึกๆชาวราศีสิงห์ต้องการที่จะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงทางการเงินทางการงานนั้นเรื่องหนึ่งนะแต่เอาจริงๆอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าถ้าเลือกได้อ่ะ ระหว่างมั่นคงกับระหว่างมั่นคงทางการงานกับทางการเงินเอาทางการเงินมาก่อนแล้วกัน คุณมีความรู้สึกอย่างนั้น เดี๋ยวพอมันมีเงิน ในระดับที่รู้สึกมั่นคงแล้วอ่ะเดี๋ยวมันไปเสกเป็นงานอย่างอื่นต่อแล้วนะคะเหมือนคุณมีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะเท่าที่ดูจากไพ่ตรงนี้นะคะแล้วคุณมีความรู้สึกว่า ถ้า เป็นไปได้นะคะก็เขาเรียกอะไรอยากเพราะคุณอยากคุณเซ็ตเทิลตัวเองเอาไว้ว่าถ้าเป็นไปได้อ่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยร้องขอความช่วยเหลือจากใครอะถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะ มันเหมือนคุณเป็นคนที่ต้องอยู่เพื่อจะช่วยคนอื่นเขาอะนะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณจะต้องอยู่ใน position แบบนี้อยู่ในจุดที่ต้องเป็นคนคอยช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้อย่างน้อยให้คุณมีอะไรติดมือบ้าง นะคะเหมือนคุณมีความรู้สึกว่าจะให้ช่วยแบบที่ตัวเองไม่มีอะไรติดมือเลยมันไม่สงสารตัวเองหน่อยเหรอไม่ชีวิตมันไม่เขาเรียกอะไรนะเหมือนคุณจะรู้สึกกับตัวเองว่าเอ้ยมันไม่แย่ไปหน่อยเหรอเราจะช่วยเขาว่าแต่เราไม่มีอะไรติดมือนะคะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าสิ่งที่มันสะท้อนในใจลึกๆอะชาวราศีสิงห์อยากที่จะรู้สึกว่าแตะไปตรงไหนก็มีเงินเปิดบัญชีเล่มไหนก็ถอนได้อะคุณมีความรู้สึกอย่างนี้นะอยากกินอะไรสั่งได้อยากไปไหนได้ไปคุณมีความรู้สึกว่า ขอได้ไหมให้มันได้เป็นอย่างนั้นเถอะเพราะคุณรู้ดีว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในชีวิตอะ คุณแทบจะเป็นคนที่จะต้องคอยแบบเขาเรียกอะไรอะคอยดูแลหรือคอยเป็นอะไรที่แบบเป็นที่พึ่งพาให้กับคนอื่นนะคะไม่ใช่ตัวเองไปพึ่งเขานะเขาจะมาพึ่งเรานะจะเป็นแบบนี้นะทีนี้ที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์นะคะในแง่ของการงานคุณเจออะไรบ้างบางคนสภาวะการในเรื่องของการงานรู้สึกว่ามันเงียบนะคะมันนิ่งมันไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวนะคะสมมุติว่าใครเป็นนักขายนะถ้าใครเป็นนักขายเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าที่ผ่านมามันเหมือนไม่ค่อยกระเตื้องอ่ะเหมือนมันแบบ มีมาติดต่อแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยคือมาคอนแทคแล้วหายไปมีการคุยเจรจาไว้นิดนึงอ่ะหยุดไปหายไปขอไปคิดดูก่อนอะไรเงี้ยนะคะไพ่มันสะท้อนบอกว่าที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกได้เลยว่าสัญญาในเรื่องของการงานเนี่ย มันมีความหรือถ้าทำงานอื่นนะที่ไม่ใช่งานขายก็ตามทีคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความ active นะคะมันจะมีความนิ่งนิ่งเฉยเฉยไปเรื่อยๆมีก็ทำไม่มีก็เอาไว้ก่อนมันเหมือน feel แบบนี้คือเหมือนกับคุณมีความรู้สึกว่า มันก็อยู่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะคะแต่ว่า แค่มันไม่รู้สึกถึงความ alert ด้วยความที่ชาวราศีสิงห์เป็นธาตุไฟอะเนาะพอมันอยู่นิ่งๆนานๆเราก็จะรู้สึกยม <laughs> นะมันจะแบบซึมๆหน่อยมันจะดูไม่ค่อยแบบมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ ตรงนี้เองถามว่ามันกระทบถึงอะไรบ้างมี่มองว่าภาวะการเงินของคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เจอภาวะนิ่งและเงียบเหมือนกันนะคะคือเหมือนคุณคาดหวังเอาไว้ว่ามันจะอู้ฟู่กว่านี้นะคะตุ้มต้ามกว่านี้แต่มันกลายเป็นว่าแบบมันนิ่งอะและที่สำคัญคือการนิ่งที่ว่าเนี่ยนะบางทีพอมันได้ยอดได้อินคัมได้รายได้อะไรเข้ามาเนี่ยมันทบกันเสร็จแล้วปุ๊บมันวืดออกไปเลยนะพอคุณมาหักล้างกันเนี่ยบางทีมันกินเนื้อด้วยนะ สำหรับบางคนนะก็จะเจอภาวะแบบนี้ถามว่าตัวคุณเองที่ผ่านมาโดยเฉพาะนะสายคนที่ทำงานแล้วแบบไม่ได้เป็นลูกจ้างประจำ ไม่ได้เป็นพนักงานประจำหรืออะไรเงี้ยแต่เป็นคนที่แบบทำงานฟรีแลนซ์ทำงานแบบอิสระค่ะ นะคนที่ทำงานแบบอิสระพวกเนี้ยจะมีการ contact มีคนติดต่อมาจริงแต่บางทีมันก็จะเจอภาวะแบบติดต่อไปแล้วเงียบบ้างนะคะหรือติดต่อไม่ได้สักคุยกันไปถึงจุดนึงที่จะแบบเอ้ยจะตัดสินใจอะไรแล้วเอาอยู่ๆหายอะไรเงี้ยนะคะคือไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมกลับมานะทีนี้ถามว่าที่ผ่านมานะคะชาวราศีสิงห์บางท่านเองนะคะ จะเจอในเรื่องราวของปัญหาการรับมือกับเรื่องของคนที่ เยอะๆอ่ะคนเยอะจะบอกว่าเยอะมากก็ไม่ใช่นะแต่มันเป็นความยากที่บวกความเยอะนะคะบางคนเป็นคนมีอำนาจคนที่คุณทำงานด้วยอ่ะแล้วคุณต้องดีลกับคนที่ค่อนข้างจะมีแบบ เอาแต่ใจตัวเองบ้างหรือบางทีก็คือเหมือนกับว่า เขามีอำนาจอ่ะเขาก็มาข่มคุณนะคะ สั่งคุณอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า บางทีคุณก็พยายามจะเจรจาพยายามที่จะแบบ คุยอะไรก็ตามแต่ชี้แจงหรืออะไรก็ตามทีแต่เขาบางทีเขาก็ไม่สนใจอะไรนะคะ ไพ่เนี่ยมันขึ้นมันบอกว่าด้วยความที่คนที่ว่าเนี่ยนะคะเขามองว่าคุณอ่ะเก่งคุณมีความมั่นใจคุณเป็นคนเก่ง ทีนี้พอคุณมีปัญหากับคนที่เขาเรียกว่ามีอำนาจด้วยแล้วคนคนนั้นก็เป็นคนเก่งด้วยนะ เขาก็มีความรู้สึกว่า ถ้าคุณเก่งจริงคุณก็รับมือเขาให้ได้สิ <laughs> เขาเลยส่งบททดสอบมาเทสระบบคุณอยู่เรื่อยๆจนบางทีมันทำให้คุณประสาทกินเหมือนกันนะคือแบบอะไรก็ไม่รู้แทนที่จะคุยให้มันจบให้มันอะไรเนี้ยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ไปทำให้เป็นเรื่องขึ้นมาเพราะอะไรเขาต้องการดู reaction ของคุณปฏิกิริยาของคุณว่าคุณจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ยังไง คุณจะมีวิธีการยังไงทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสงบลงได้หรือเขาส่งเคสยากๆมาให้คุณเขาไม่ทำเองค่ะเพราะเขามีอำนาจที่เหนือกว่าคุณเขาบอกอ่ะไม่ต้องเขาไม่ทำเขาโยนให้คุณทำแล้วก็ให้คุณบอกเหมือนกับว่าอ่ะคุณพิสูจน์ฝีมือดูซิคุณจะดีลเคสลูกค้ายากลูกค้าเยอะรายนี้ยังไงนะคะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนได้คือ ในห้วงเวลาครึ่งปีหลังตรงนี้ค่ะชาวราศีสิงห์ค่ะ สิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยคุณได้มากโดยที่คุณใช้ความสงบและสติของคุณอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดในการดีลกับคนยากเรื่องยากแบบนี้ คือการใช้ความยืดหยุ่นและการอ่อนโยนพับ skill ความมั่นและความเก่งเก็บไปก่อนค่ะนะคะบางสถานการณ์มันไม่เหมาะกับการเอามาใช้จริงๆเนื่องจากว่าคนที่คุณกำลังเผชิญอยู่อะ ในปัญหาที่ว่าตรงเนี้ย เขาเป็นคนที่หนึ่งเขาเก่งกว่าคุณแล้วเขาก็มีอำนาจในการทำอะไรได้มากกว่าคุณอะนึกออกไหมคะเขาคือคนที่ถือไพ่เหนือกว่าเราฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เรา รอดพ้นจากการรับมือตรงนี้ได้คือการทำยังไงก็ได้ให้เขามาเป็นพวกเรา <laughs> นะบางคนบอกว่าถึงขั้นเอามาเป็นพวกเลยเหรอมันไม่ใช่ขนาดนั้นแต่คือถ้าเขาไม่ฟังคุณทำยังไงก็ได้ให้เขาฟังคุณค่ะถ้าเขาไม่หยุดคุณทำยังไงก็ได้ให้เขาหยุด เนี่ยถ้าคุณหาวิธีตรงนี้ได้นะว่าอ๋อคุณพูดมั่นๆใส่เขาเขาไม่ฟังคุณลองพลิกเกมดูไหมเอาแบบซอฟๆรู้ว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบอาจจะขัดกับจริตเราหรือไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่แต่ ไพ่บอกว่ามันเป็น skill อย่างหนึ่งที่คุณเอาไปใช้เพื่อรับมือกับสถานการณ์ตรงนี้ได้ ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ดื้อรั้นอ่ะคนที่เหนือเราแล้วไม่ดื้อรั้นไม่อีโก้มากไม่อีโก้เยอะเนี่ยมันคุยด้วยความมั่นอกมั่นใจได้แต่บางคนไม่ใช่แบบนั้นบางคนคือฉันไม่ผิด <laughs> ฉันทำไปแล้วฉันทำอะไรไปแล้วแต่ฉันไม่ผิดคุณเคยเจอไหมลูกค้าที่แบบไม่รู้ว่าทำอะไรไปแล้วไม่รู้แต่ก็ฉันไม่ผิดอ่ะ ใครจะผิดก็ได้เธอแต่ฉันไม่ผิดนะคะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือจุดที่มันจะเป็นจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนจุด เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนของมันเลยจุดเทิร์นของมันเนี่ยนะคะที่จะทำให้แบบ สถานการณ์จากที่คุณอยู่เป็นรองเขา คุณจะมาถือไพ่เหนือเขาได้ถึงเขาเคยถือเหนือคุณมาก่อนนะฉะนั้นไประวังในจุดนี้ให้ดีนะคะทีนี้ เห็นอะไรในเรื่องของการทำงานอีกในอนาคตช่วง3เดือนหลังของปลายปีราวๆประมาณ ตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นนะคะ จะมีโอกาสที่ บางคนบางท่านจะมี partner ทางธุรกิจเข้ามานะคะหรือมีการเจรจากับคนในครอบครัวเช่นคนรักหรือแฟนกันมีการพูดคุยไปในเชิงของธุรกิจอะเหมือนหารือกันว่าแบบ เราลองทำสิ่งนี้ไหมลองทำสิ่งนั้นไหมสิ่งที่บี้เห็นอย่างหนึ่งอะค่ะธุรกิจที่ว่าเนี่ย หนึ่งนะคะมันจะค่อนข้างไปเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งนะ คนรักคู่รักของสวยของงาม ดอกไม้ งานที่เกี่ยวกับคนนี้นะคะเดี๋ยวฟังให้ดีนะมีพวกเกษตรด้วยอะสมมติมีเกี่ยวกับเกษตรนะเกี่ยวกับเกษตรการเพาะปลูกไม้ผลไม้ประดับอะบางคนก็อาจจะได้ไปสัมพันธ์ทำงานอะไรที่เกี่ยวพันกับพวกของสวยของงามเช่นงาน florist งานจัดดอกไม้งานทำเกี่ยวกับ อีเวนต์ นะคะงานเกี่ยวกับงานแต่งงาน นะคะอะไรอีกอะงานเกี่ยวกับคู่รักงานถ่ายภาพงานที่ทำให้เขาออกมาดูสวยดูหล่ออะนะมันเป็น feel ประมาณอย่างเงี้ยของหอมเครื่องหอมน้ำหอม อะไรก็ตามแต่ที่มันวนๆอยู่ในเนี่ยค่ะใน ประมาณเนี้ยนะคะนะเกี่ยวกับคนรักความรักนะบางคนก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรอะมีอะไรที่แยกย่อยออกมาคือคุณไปทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้เลยโดยตรงที่บี้เห็นนะบางคนไปเป็นอะสมมติบางคนไปเป็นพิธีกรงานแต่งอะ บางคนก็ไปเป็นผู้จัด organize อะอย่างเงี้ยนะคะไปทำงานอะไรที่เกี่ยวกับนี้บางคนบอกไม่ได้อยู่สายงานนี้เลยแต่เป็นเกษตรอะคุณไปทำเรื่องการเพาะปลูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ผลนะคะไม้ผลอย่างเงี้ยนะไม้ที่ออกผลไม้เนี่ยไม้ประดับชอบนะชอบพวกไม้ประดับนะคะหรือไม้ดอกไปเลยอะนะคะนะจะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะตรงนี้ที่เห็นเด่นชัดนะว่า มีโอกาสที่มันจะมี partner ทางธุรกิจเข้ามาหรือบางคนได้ไป tag team ทำงานร่วมกับคนอื่นๆอ่ะแต่มันอยู่ในสายงาน business ธุรกิจประมาณนี้นะคะทีนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ในเรื่องของการทำงานตรงนี้ครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีสิงห์บางท่านมีโอกาสไปสัมพันธ์เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินที่ทางบ้านเรือนคอนโดอะไรแบบนี้ค่ะนะคะบางคนอาจจะได้ผันตัวเองไปทำธุรกิจแนวนี้นะคะไม่ซื้อก็ขายไม่ขายก็คือต้องข้องแวะข้องเกี่ยวไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแหละมีโอกาสนะเช่นเราเคยทำงานในบริษัทอื่นมาก่อนอยู่ๆเอาย้ายไปทำงานบริษัทอสังหา หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับนายหน้าค้าขายที่ดินอะไรเงี้ยนะมีโอกาสที่จะได้ วนไปเจออะไรแบบนี้ด้วยนะคะทีนี้เนี่ย มีสิ่งหนึ่งด้วยเหมือนกันคือ การ มีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานนะคะที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยดูจากลักษณะแล้วเป็น คนที่ เขาเรียกว่า มี skill ในการเจรจาเก่งนะคะแล้วเป็นคนเข้าอกเข้าใจคนอื่นมีคนแนวเนี้ย จะมีโอกาสมาชักชวนคุณนะคะในเรื่องของการแบบ ทำธุรกิจนะคะหรือว่าแบบเชิญไปร่วมงานไปด้วยอะไรด้วยตรงนี้นะคะมันจะมีตรงนี้อยู่นิดนึงที่ปรากฏด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรก็ตามทีที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการที่จะต้องมีการ sign contract เอกสารอะไรใดๆนะคะให้มีความ รอบคอบละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะอย่าพยายามเห็นอะไรปุ๊บรีบลงเลยอย่างเงี้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กเงี้ยไพ่บอกว่าลองดูให้ถี่ถ้วนก่อนเพราะว่าอะไรครึ่งปีหลังเนี้ยมันมีเกณฑ์นะที่ชาวราศีสิงห์บางท่านเองเนี่ยอาจจะต้องไปข้องแวะไปสัมพันธ์บางคน ก็มีปัญหาต้องไปเคลียร์นะคะต้องไปเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเงี้ยนะคะเบาๆเบาๆหน่อยก็ค่าปรับอะไรกันไปเนาะแต่ว่าบางคนบางท่านอย่างเงี้ย มันจะมีในเรื่องของเอกสารหรืออะไรอ่ะที่มันจะต้องไปเซ็นลายลักษณ์อักษรบางคนนะคะมีเกณฑ์ที่ต้องไปเซ็นเอกสารเหมือนกันแต่จะเป็นการเซ็นเอกสารที่มันเกี่ยวข้องกับ เจ้าหน้าที่อ่ะมีเจ้าหน้าที่มาเกี่ยวข้องอ่ะนะคะ นะอย่างซื้อขายที่ดินคุณไปที่ดินก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาเกี่ยวข้องมาทรงมาเซ็นอะไรกันตรงนี้นะคะขึ้นไปชั้นศาล นะก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ศาลนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย ครึ่งปีนี้ถ้าเกิด มีใช้ชีวิตดำเนินชีวิตปกติไม่ได้มีอะไรที่สุ่มเสี่ยงนะคะก็ไม่ต้องกังวลมากนักแต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องทำงานสัมพันธ์กับเอกสารเซ็นเอกสารสำคัญเอกสารการเงินอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะนะมีเกณฑ์ที่จะได้มี ประเด็นหรือมีอะไรที่จะต้องปรึกษานักกฎหมายหรือบางคนอาจจะแบบเอ้ยเบาๆก็ติดต่อศูนย์ราชการตรงนั้นตรงนี้เพราะมีเรื่องที่ต้องเซ็นต้องเคลียร์เอกสารอะไรก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้มันมีประเด็นเหล่านี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะฉะนั้น ก็อยากให้รอบคอบนะคะทีนี้แทรกในเรื่องของการเงินสักนิดนึงนะคะไพ่ชุดนี้ของคุณที่ขึ้นมานะการเงินเองบอกเลยได้มาจากการว่าจ้างงานโดยส่วนใหญ่แล้วบี้มองว่า ครึ่งปีนี้มันจะยังเจอสถานการณ์ที่คุณก็ยัง บางช่วงมันเงียบคุณก็ต้องบอกจริงๆว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะบางช่วงมันจะยังมีความนิ่งๆในเรื่องของการทำงานอยู่ถ้าคุณแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะมีความ ปื๊ดปรุดปราดอะไรอย่างเงี้ยบี้มองว่าในความเงียบของไพ่ที่มันปรากฏเนี่ย มันเหมือนให้คุณได้ทบทวนตัวเองชาวราศีสิงห์บางท่านจะเริ่ม หาความรู้สึก เหมือนจะเริ่มตกตะกอนกับตัวเองว่า เราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตการทำงานหรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัวนะคะครึ่งปีหลังนี้เป็นครึ่งปีของการส่งบททดสอบเหล่านี้มาให้คุณได้ถามตัวเองอย่างจริงจังถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยคุยกับตัวเองเลยคุยกับคนข้างนอกได้หมดนะคะคุยกับคนที่บ้านคุยกับใครคุยกับที่ทำงานคุยกับหมดทุกคน แต่ไม่เคยย้อนกลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเส้นทางชีวิตที่ทำอยู่ในเวลานี้ เรารู้สึกยังไงกับมัน เราโอเคกับมันจริงๆใช่ไหมมันคือสิ่งที่เราคิดว่า เราทำแล้วเรามีความสุขใช่ไหมเพราะไพ่เนี่ยมันสะท้อนบอกนะคะว่าชาวราศีสิงห์หลายๆท่านเองมองเห็นโอกาสอะไรไม่รู้ในเชิงของธุรกิจหรือการทำงานตรงนี้แหละแต่คุณมีความรู้สึกลังเลคุณยังไม่กล้าเดินหน้า คุณยังมีความรู้สึกว่าแบบ เหมือนยังมันจะบอกว่าไม่พร้อมก็ไม่ใช่นะเหมือนมีความรู้สึกว่าแบบคุณมีความกังวล นะมันมีความกังวลความวิตกกังวลคิดมากอยู่หลายๆจุดด้วยกันแล้วเหมือนกับเราเลย ยังไม่ได้ก้าวเท้าออกไปเพื่อลองทำในสิ่งเหล่านั้นนะคะไพ่บอกว่าถ้าคุณ เขาเรียกอะไรถ้าคุณไม่ลองคุณก็จะไม่รู้นะคะอย่างน้อยการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ความสำเร็จไม่ได้วัดที่ปลายทางแต่มันสามารถวัดระดับความสุขได้ตั้งแต่การก้าวเดินของคุณแล้วนะคะเวลาที่คุณเก็บความสำเร็จเล็กๆน้อยๆระหว่างทางนั่นคือสิ่งหนึ่งที่บางทีบางครั้งเรามักจะมองข้ามไปเพราะเราคาดหวังเป้าหมายที่มันใหญ่กว่านั้นนะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินมีอะไรอีกไหมอย่างที่บอกมีโอกาสสัมพันธ์ได้เงินจากเรื่องของการทำเกี่ยวกับที่ทางที่ดินนะคะ การเพาะปลูกไม้ผลไม้บอกไม้ประดับตรงนี้อย่างที่บอกนะคะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักงานที่เกี่ยวกับงาน ของสวยอีเวนต์ของสวยของงามอะไรพวกนี้มีตรงนี้นะคะแล้วก็บางท่านก็จะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้มีการคิดมีคนมาทาบทามหรือว่าชักชวนไปทำในเรื่องของเกี่ยวกับอาหารนะคะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารหรืออะไรแบบนี้นะคะใน part ของการเงินเนาะ รายจ่าย เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันอาจจะมีความรู้สึกว่ารายจ่ายเข้ามาไล่ตีเสมอกันกับรายแทบจะไล่กันกับรายรับเลยก็ว่าได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งคือคุณเป็นคนมีฝีมือมีความสามารถนะคะ จะมีคน นึกถึงอยู่ตลอดอ่ะเดี๋ยวนิดนึงก็เขาก็นึกถึงคุณแล้วนะคะจะมีตรงนี้เข้ามานะ ทีนี้ ความรักและความสัมพันธ์นะคะเป็นยังไงบ้าง บี้มองว่าสำหรับคนโสดแล้วคุณมีความรู้สึกว่าณเวลานี้ถ้าดูจากไพ่นะ ถ้าคนที่จะเข้ามาก็ต้องเป็นคนที่ตอบโจทย์จริงๆคือ มั่งคั่ง ไม่น้อยไปกว่าคุณ สอง ถ้าจะดีถ้ามันจะโอเคมากขึ้นไปอีกถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่แบบใจดี ป๋าเปย์นะคือเขาเรียกว่าอะไรคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องมานั่งเปย์คุณตลอดแต่คุณมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยให้เขาใจดีกับคุณ นะโลกไม่ค่อยใจดีกับคุณไม่เป็นไรให้เขาใจดีกับคุณหน่อยคุณมีความรู้สึกงั้นถ้าสำหรับคนโสดนะคุณมีความรู้สึกว่า ขออย่างนี้ก็แล้วกันคุณรู้คุณเป็นคนมีความสามารถคุณทำงานได้แต่ว่าคุณแค่มีความรู้สึกว่าอยากดูใจอ่ะอย่างน้อยว่าถ้าแบบคนที่เข้ามาเขาจะโอเคตรงนี้กับคุณไหมนะคะทีนี้ มีในเรื่องของคนมีคู่อ่ะนะคะก็ต้องบอกว่า มันมีโอกาสนะที่แบบ มันจะเจอเรื่องของความรู้สึกน้อยใจกันนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งไม่คุณก็เขาไม่เขาก็คุณนะน้อยใจมีคำพูดที่แบบอาจจะกดดันกันเป็นคำพูดที่ทำให้รู้สึกเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ เบาๆหน่อยนะอันนี้นะแต่ว่าในกรณีบางเคสบางคนนะคะบางบริบทเนี่ย ความเขาเรียกว่าไพ่เนี่ยมันสะท้อนออกมาว่าบางคนก็อาจจะเจอประเด็นบททดสอบใหม่ๆในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะคือ ความสัมพันธ์มันควรจะมีแค่2คนแต่บางทีมันมีโจทย์อะไรไม่รู้โผล่เข้ามานะคะซึ่ง ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านนะไม่ใช่ทุกคนจะเจอแบบนี้นะพี่ต้องบอกก่อนเพราะเราดูเป็นไพ่องค์รวมกันนะคะทีนี้เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ สัมพันธ์กันกับการตัดสินใจ นะบีมองว่าปีนี้ ครึ่งปีหลังเนี้ยชาวราศีสิงห์ที่มีคู่หลายๆท่านคุณจะเริ่มค้นพบว่าการอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวคุณรู้สึกมีความสุข อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน <laughs> นะ บางคนนะจะรู้สึกแบบนั้นนะคะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้คืออยู่แล้วมีสติอยู่แล้วสงบอยู่แล้วไม่วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอแบบโคจรกลับมาเจอกันปุ๊บทีไรเดี๋ยวมันมีเหตุให้ปะทะกันเดี๋ยวมันมีเหตุให้แบบต้องขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูนะคะเพราะว่ามันอิงไปแล้วว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจในเรื่องนี้ด้วยนะคะส่วนสุขภาพค่ะระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงานของตับไตนะคะ ภาวะสืบพันธุ์ทั้งคุณผู้หญิงและผู้ชายค่ะหน้าอกของคุณผู้หญิงและระบบสืบพันธุ์ของทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ รวมไปถึงภาวะความดันไขมันนะคะในหลอดเลือดนะตรงนี้นะคะแล้วก็ระบบการทำงานของหัวใจและผื่นภูมิแพ้ผิวหนังบางอย่างที่อาจจะ มารบกวนการใช้ชีวิตคุณนะคะรวมไปถึงอันตรายจาก เขี้ยวขอสัตว์มีคมทั้งหลายนะคะตรงนี้ต้องเพิ่มไปสักนิดหนึ่งด้วยนะโอเคค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ